รู้หรือไม่ หนังตะลุงมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน และทำไมต้องใช้ชื่อว่าตะลุง หนังตะลุงเนี่ยเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มีความสำคัญของชาวภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดพัทลุง ซึ่งหนังตะลุงเนี่ยได้ทำมาจากหุ่นหนังที่ทำมาจากหนังสัตว์ เช่น หนังควาย และได้นำมาแกะสลักเป็นตัวละครต่างๆ เช่น อ้ายเท่ง อ้ายหนูนุ้ย นายยอดทอง นายสีแก้ว ซึ่งหนังตะลุงเนี่ยมีต้นกำเนิดที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับศิลปะการแสดงเงาในภูมิภาคต่างๆ ทั่วโลกค่ะ เช่น จีน อินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนในประเทศไทยเนี่ยหนังตะลุงได้รับอิทธิพลมาจากการแสดงของหนังชวา ซึ่งผ่านการดัดแปลงไปตามวัฒนธรรมท้องถิ่นจนกลายเป็นศิลปะการแสดงที่สำคัญของชาวภาคใต้นั่นเองค่ะ และในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ชาวบ้านในชุมชนบ้านควนพร้าว จังหวัดพัทลุง ได้ทำการปรับเปลี่ยนการแสดงนี้ให้เข้ากับวัฒนธรรมไทย และได้นำมาแสดงถวายหน้าพระที่นั่งทำให้เป็นที่รู้จักในนาม หนังพัทลุงหรือหนังตะลุง ส่วนที่มาของชื่อหนังตะลุงเนี่ยมีข้อสันนิษฐานอยู่หลายอย่างมากๆเลยค่ะ หนึ่งในนั้นเนี่ยคือมาจากชื่อเรียกของจังหวัดพัทลุง โดยคำว่าพัทลุงเนี่ยถูกเรียกเสียงเพี้ยนมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นคำว่าหนังตะลุงนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งแนวคิดคือตะลุงอาจจะมาจากคำว่าฉลุง ซึ่งหมายถึงเสาผูกช้าง เนื่องจากการแสดงครั้งแรกเนี่ยได้ขึงจอไว้ที่เสาผูกช้าง จึงทำให้เกิดเป็นชื่อเหล่านี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ และในปัจจุบันเนี่ยยังคงมีคณะหนังตะลุงที่มีชื่อเสียง และยังคงสืบทอดเผยแพร่ให้กับคนรุ่นหลังได้รู้จักและรับชมอยู่หลายคณะ เช่น คณะหนังน้องพีทลูกทุ่งวัฒนธรรม นำโดยนายวรากรสามพรหมซึ่งเป็นนายหนังตะลุงรุ่นใหม่ที่มีคณะเป็นของตัวเอง รับงานแสดงทั้งในจังหวัดตรังและต่างจังหวัด ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่มีประวัติหนังตะลุงหรือว่าคณะตะลุงที่น่าสนใจเนี่ยทักมาบอกมาคุยกับเราได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ